สวัสดีครับพบกับรายการ ABM Channel นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run นะฮะ ก็วันนี้จะมาทำลายสถิติใน Special Episode หนึ่ง เกาะสมบัติโจรสลัดนะฮะ คะแนนที่ผมทำไว้ก็คือ คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง นะฮะ ก็เลือกที่จะใช้เชดนี้ ผมจะใช้งี้นะฮะ เชือกของคุกกี้นักสำรวจ เพิ่มค่าประสบการณ์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับเหรียญ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข็มกัดของแชมป์ที่ระลึก สิบ ล้าน โบนัสเจ็ด โบนัสเหรียญ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองแท่งของหยดทองได้เหรียญเพิ่ม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มา เราไปเริ่มกันเลย อาจจะกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ว่ามันไม่กระตุกหน่อย ผม เรียนไม่ค่อยชิน ถ้าผมไม่ค่อยพูดก็คลิปอาจจะเงียบหน่อยนะฮะ เนื่องจากโอ้โหชน เนื่องจากผมต้องใช้สมาธิอย่างสูงที่สุด อ้าว โอ้โห เหรียญหลอกเต็มเบย เงียบ ต้องเงียบต่อไป โอ้ ว้าว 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 นะฮะ ชนไปแล้วนะฮะ หนึ่งรอบ อ้า ตกใจหมดเลย นึกว่าไม่ได้กินตัวใหญ่ อืม โตจาโมเลย ฮึบ ฮึบ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งจากเข้าไป อ้า มันหลอกเราอีกแล้วครับคุณผู้ชม มันหลอกเรา อ้า เก้าพันนะฮะ ไม่ผ่านอีกแล้วหรือ เราจะมาทำใหม่ กันอีกสักรอบนะ ทำไมไม่ได้อ่ะ เราพลาดไปครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปเงียบมาก ถึงมากที่สุด เพราะว่าก็ก็ก็บอกไปหลายรอบแล้วอ่ะ ก็มันต้องใช้สมาธิจริงๆนะฮะเพราะว่า อ้า ถ้าพูดนิดพูดหน่อยนี่ก็คือจบชีวิต ผมต้องใช้สมาธิอย่างสูง อืออือ อุ๊บ ใช้สมาธิ นิ่ง อ่ะ เราต้องนิ่งเงียบไว้นะฮะ ฮึบ โอ้โหโอ้กระตุก มันจะ อ้อ ตกใจตรงนี้เลย ก็อย่างที่บอกนะฮะช่วงนี้ผมเปิดเทอมแล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เนื่องจากเปิดเทอมนะฮะการบ้านก็เยอะเลยเปิดเทอมมานี่การบ้านก็ไหลมาเทมานะฮะ ครูนี่ก็ไม่ค่อยขี้เกียจให้เท่าไหร่เลย ครูถ้าขี้เกียจให้สักนิดนึงนี่จะไม่ว่าอะไรเลย นี่ให้ทุกวัน อ๋อ ถึงไหมเอ่ยลุ้น เฮ้ย ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมเอ่ย ลุ้นลุ้น ไหนคะแนนเรา หนึ่งหนึ่งสามเก้าสอง ในนี้ก็ ก็ ก็ เน็ตช้า อ่ะ อ่ะไม่ขึ้นเลย อ่ะ สงสัยไม่ให้เราดูคะแนนมั้ง ฮะ ตกลง สูงสุด หรือไม่ เอ้ยยู อ้าวไม่สูงสุดนะ อันนี้ได้สามแปดสอง นี่ ไม่ถึงนะฮะ เราก็ต้องทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เนื่องจาก episode ที่แล้ว ผมทำไปไม่ครบผมจะมาทดแทน episode นี้ นี้ทดแทน episode นี้แทน นะ เราต้องห้ามชนเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือห้ามชน ไป ต่อไปเรื่อยๆโอ้ย พูดปุ๊บชนปั๊บเลยอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่ดีเลย แค่เริ่มก็ไม่สวยแล้วนะฮะ อุ๊บ อุ้ย อ๋อ เอ้า อ้าวไม่เก็บหัวใจอีกสองอันเลย เออ ดี ผมว่าคงต้อง เริ่มใหม่กันอีกสักรอบ รอบนี้เฟลที่สุดแล้วฮะ แอะ ได้น้อยจริงๆ อู้ สุดยอด สองชิ้นนะ เดี๋ยวผมขอดูวัตถุดิบก่อน วัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบ อันนี้ขาดอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห ผมว่าผมพอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวและหัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย